ครับ
พคนนท์
มาครับ
รันวิทย์ ขอในเรื่องของขั้นตอนการทำรายงานเชิงวิชาการนะคะ ขั้นตอนเนาะเดี๋ยวครูแชร์หน้าจอนะคะ แล้วหนูก็แคปไว้เหมือนเดิมแล้วค่อยไปจดลงสมุดทีหลังนะคะ มองเห็นหน้าจอเนาะ นะคะอันนี้คือการเขียนรายงานเชิงวิชาการและเรามาดูขั้นตอนกันนะคะ ขั้นตอนของการเขียนรายงานเชิงวิชาการเนี่ยนะจะมีอยู่4ขั้นตอนด้วยกันนะคะ ที่เราจะเลือกเรื่องมาเขียนได้นะหนึ่งนะข้อหนึ่งเลย การที่เราจะเขียนอะไรสักเรื่องเราต้องเลือกหัวข้อเรื่องให้ได้อันที่หนึ่งเราจะต้องเลือกหัวข้อเรื่องให้ได้นะคะ ว่าเราจะเขียนเรื่องอะไร เมื่อเราเขียนเลือกหัวข้อเรื่องได้แล้วมาข้อ2เลย เราต้องกำหนดจุดมุ่งหมาย ได้จุดมุ่งหมายแล้วค่อยไปกำหนดขอบเขตของเรื่องนะคะ ได้จุดมุ่งหมายแล้วเราจะเขียนเรื่องนี้นะ พอได้เรื่องแล้วนะคะ เรามากำหนดขอบเขตของเรื่องว่าเราจะเขียนขอบเขตเรื่องที่เราจะเขียนเนี่ย เราจะเขียนเท่าไหน เราจะให้ข้อมูลเท่าไหนนะคะ จากนั้นพอได้ขอบเขตแล้วนะคะ ได้ขอบเขตแล้วเราก็ไปนำไอ้ขอบเขตนั้นไปศึกษาค้นคว้ารวบรวมข้อมูลนะพอรวบรวมข้อมูลแล้วนำข้อมูลที่ได้มาทำการวางโครงเรื่อง มีอยู่4ขั้นตอนง่ายๆแค่นี้เองสำหรับการเลือกเรื่องนะคะ เลือกเรื่องและหาข้อมูลต่างๆในการทำรายงานเชิงวิชาการ มีอยู่4ขั้นแคปหน้าจอไปลูกแคปยังแคปแล้วนะคะ แคปแล้วเดี๋ยวเรามาอธิบายเพิ่มเติมสำหรับ4หัวข้อนี้นะคะว่ามีวิธีการเลือกมีวิธีการทำอย่างไรนะมาดูในส่วนหัวข้อที่1คือการเลือกหัวข้อเรื่องนะคะ ในนี้เขาบอกว่าการเลือกหัวข้อเรื่องเนี่ยสามารถทำได้ทุกเรื่องที่เราสนใจหรือเราถนัดนะที่เราสนใจหรือเราถนัด โดยต้องคำนึงถึงสิ่งที่ต้องคำนึงถึงนะคะ คำนึงถึงเลย เวลา คำนึงถึงเวลาเป็นส่วนสำคัญที่สุด นะคะเพราะอะไร เพราะสมมุติว่าถ้าครูให้หนู เรียนเรื่องเนี้ยนะรายงานเชิงวิชาการและหนูจะต้องทำรายงานเชิงวิชาส่งการส่งครูเนี่ยนะแล้วครูบอกว่าให้ส่งภายในสิ้นเดือนธันวาคม นะหนูจะต้องเลือกเรื่องที่หนูสามารถหาข้อมูลสามารถที่จะทำเสร็จภายใน สิ้นเดือนธันวาคมได้ใช่ไหมลูกนะคะแต่ถ้าหนูไปเลือกเรื่องที่มันจะต้องใช้ระยะเวลาในการรอผลสำรวจนานๆใช้ระยะเวลาในการที่จะหาข้อมูลนานๆหรือเริ่มทำการทดลองนานๆเนี่ยนะมันอาจจะไม่ทันเวลาดังนั้นนอกจากจะเป็นเรื่องที่เราสนใจเรื่องที่เราถนัดแล้วหนูต้องคำนึงถึงระยะเวลาด้วยว่ามันเหมาะสมไหม นะคะถ้าเรียนภาษาไทยกับครูให้เวลาถึงธันวาก็ต้องเลือกทำเรื่องที่เราจะหาข้อมูลมา support ให้ทันเดือนธันวาได้ นะคะส่วน ถ้าหากเป็นในระดับมหาวิทยาลัยเราจะต้องทำงานวิจัยอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะเลือกเรื่องนั้นได้เพราะเขาให้ทำเวลาเป็นเทอมใช่ไหมเป็นเทอมหลายเดือนเนาะอันนี้เลือกเรื่องก็ เลือกเรื่องที่มันทันเวลาสนใจและเราถนัดนะคะ เสร็จข้อที่1แคปหน้าจอไป เดี๋ยวครูมานะลูกแป๊บหนึ่ง
เป็นของวันเลยเก้า หายแล้วใช่ไหม หายดีแล้ว
เดี๋ยวมาต่อกันนะคะในส่วนของหัวข้อเรื่องนะจะมีวิธีการเลือกแค่นี้คือเอาที่เราสนใจถนัดแล้วก็ดูระยะเวลาด้วยว่ามันใช้ระยะเวลาในการทำนานหรือเปล่า นะคะ ต่อมาข้อ2 นะคะกำหนดจุดมุ่งหมายและขอบเขต ดูนิยามของจุดมุ่งหมายและขอบเขตก่อนนะ จุดมุ่งหมายในที่นี้เขาบอกว่าจุดมุ่งหมายภายในวงเล็บใหญ่ขอบเขตคือย่อยใหญ่และย่อยยังไงนะจุดมุ่งหมายนะคะเมื่อเรารู้แล้วว่าเราจะทำเรื่องอะไร เรามีจุดมุ่งหมายเช่นครูมีจุดมุ่งหมายว่าจะทำ รายงานเชิงวิชาการเรื่องประเพณีไทย นะครูมีจุดมุ่งหมายว่าจะทำเรื่องประเพณีไทยนะคะแล้วประเพณีไทยนี่มันเป็นคำกว้างมากถามก่อนว่าประเพณีไทยเราเนี่ย นะมีกี่ภาคลูกประเทศไทยเรา มีกี่ภาคคะ ประเทศไทยเรามีกี่ภาคลูก เงียบ อะไรเหรอ ประเทศไทยเรามีกี่ภาค เอาภาคใหญ่ๆเอาภาคใหญ่ๆสี่ภาคมีเหนือกลางอีสานใต้ซึ่งประเพณีไทยก็แบ่งออกเป็นภาคๆเหมือนกันเหนือกลางอีสานใต้นะคะถ้าเราบอกว่าเราจะทำประเพณีไทยแล้วเราไม่กำหนดขอบเขตมันเนี่ยเราจะต้องหาข้อมูลทั้งประเพณีภาคกลางประเพณีภาคเหนือประเพณีภาคอีสานและประเพณีภาคใต้
สี่
มันใหญ่มากดังนั้นนะคะการกำหนดขอบเขตคือเราบอกย่อยอีกว่าเราจะศึกษาประเพณีภาคอะไรสมมติครูจะศึกษาประเพณีภาคเหนือครูก็ระบุไปเลยไอ้ขอบเขตของครูเลยคือ ประเพณีไทย ภาคเหนือ ครูก็ระบุขอบเขตไปนะคะจากจุดมุ่งหมายว่าเราจะศึกษาประเพณีไทยครูระบุขอบเขตไปว่าครูจะศึกษาแค่ภาคเหนือนะ ภาคอื่นฉันจะไม่ศึกษาและฉันจะไม่หาข้อมูลนะหนูก็ระบุไปเลยอันนี้คือความแตกต่างของจุดมุ่งหมายและขอบเขตจุดมุ่งหมายคือใหญ่ภาพรวมใหญ่ๆขอบเขตคือระบุไปว่าย่อยระบุไปว่า เราจะศึกษาอะไรในหัวข้อใหญ่นั้นเพื่อที่เราจะได้ ศึกษา ให้ถ้วนนะคะไม่หนักไม่ลำบากเกินไปสำหรับ งานวิจัยที่เราจะทำนะคะเนาะทีนี้หนูเข้าใจจุดมุ่งหมายขอบเขตแล้วใช่ไหม เข้าใจไหมลูก
เข้าใจแล้วครับ
เข้าใจนะคะงั้นแคปหน้าจอหน้านี้ไปเลย อ่ะแคปแล้วนะคะ อ่ะมาดูในส่วนข้อที่3คือการค้นคว้าและการรวบรวมข้อมูล เมื่อเราได้หัวข้อเรื่องแล้วกำหนดจุดมุ่งหมายกำหนดขอบเขตได้แล้วเราเอาไอ้ข้อมูลเอาหัวข้อที่อยู่ในขอบเขตนั่นนะคะมาค้นคว้าหาข้อมูลไม่ว่าจะเป็นในหนังสือในวารสารในสารานุกรมหรือสื่อออนไลน์หรือแม้กระทั่งหนังสือพิมพ์ นะ หนังสือพิมพ์ นิตยสาร อะไรได้หมดเลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อเราไปนำข้อมูลของใครและแหล่งไหนมาแล้วเราต้องมีการจดบันทึกแหล่งข้อมูลด้วยนะว่าเรานำมาจากแหล่งไหนเพื่อเอาไปเขียนอะไรลูก การจดบันทึกแหล่งข้อมูลเพื่อเราจะเอาไปเขียนอะไร
แหล่งอ้างอิง
เขียนอ้างอิงนะคะ เราจะนำไปเขียนอ้างอิง หรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่าอะไร อีกชื่อหนึ่งเรียกว่าอะไรลูก
บรรณานุกรมอะค่ะ
ถูกต้องบรรณานุกรม นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นสื่อทุกอย่างที่เราไปเอาข้อมูลมาเราจะต้องมีการเขียนอ้างอิงหรือบรรณานุกรมเพื่อให้เครดิตกับ ผู้ที่นำมาเผยแพร่ผู้ที่คิดก่อนเราเพราะเราไปนำของเขามาเราไม่ได้คิดเองนะคะเราไม่ได้คิดเราไปนำข้อความไปนำข้อมูลที่เขาโพสต์ไว้ที่เขาเขียนไว้นะคะมาใช้ประกอบ รายงานเชิงวิชาการของเราดังนั้นเราต้องให้เกียรติผู้เขียนนะที่เราไปนำมาเนี่ยนะข้อมูลที่เรานำมาเนี่ย นะให้เกียรติผู้เขียนนะคะและอีกอย่างหนึ่งงานเขียนที่เป็นเชิงวิชาการทั้งหมดถ้าเราไปนำผลงานของใครมาเขียนและเราไม่ให้เครดิตไม่เขียนอ้างอิงไม่เขียนบรรณานุกรมเนี่ยนะเขาสามารถฟ้องดำเนินคดีกับเราได้นะคะดังนั้นเราต้องเขียนอ้างอิงเขียนบรรณานุกรมไม่ว่าจะไปเอามาจากแหล่งข้อมูลไหนก็ตามนะคะอ้าวแคปหน้าจอแคปอันที่3ไป วันนี้แป๊บเดียวลูกจะได้ไปพักผ่อนกันนี้ครับ9แล้วรู้ว่าเรียนมาเหนื่อย นะอ้าวแคปแล้วนะอ่ะต่อไปหัวข้อที่4คือการวางโครงเรื่องอันนี้ต้องเป็นเลข4นะคะการวางโครงเรื่องอันดับแรกเลยนะคะการวางโครงเรื่องเมื่อได้หัวข้อแล้ว ค้นคว้าแล้วนะเอาไอ้ข้อมูลที่เราค้นคว้าเนี่ยนะคะมากำหนดหัวข้อย่อยก่อนมาทำอันนี้ก่อน นะพอกำหนดหัวข้อย่อยแล้วเราถึงจะนำไอ้หัวข้อย่อยที่เราคิด มาแล้วว่าเราจะศึกษาอะไรบ้างเนี่ยมาเรียงลำดับเป็นโครงเรื่องนะคะมาเรียงลำดับเป็นโครงเรื่องว่าอันไหนสำคัญมากอันไหนสำคัญน้อยนะคะอย่างเช่นนะอย่างเช่นนะ นะลูกแคปหน้าจอนี้ไปนะคะเดี๋ยวครูไปอีกหน้าหนึ่งแล้ว นะเรากำหนดหัวข้อย่อยก่อนแล้วนำหัวข้อย่อยไปกำหนดโครงเรื่องอีกทีหนึ่งอย่างเช่นเรามาช่วยกันวางหัวข้อย่อยก่อนนะอย่างเช่นครูทำเรื่องประเพณีภาคเหนือใช่ไหม ประเพณีไทยภาคเหนือหนูคิดว่าที่ประเพณีไทยภาคเหนือเนี่ยเราควรใส่ข้อมูลอะไรลงไปในการทำ รายงานเชิงวิชาการเราบ้างเราควรใส่อะไรลงไปบ้างลูก ข้อมูลที่ต้องให้ผู้อ่านเนี่ยรู้
อาหาร
อาหาร มีอาหาร มีอะไรอีก
วัฒนธรรม
วัฒนธรรม มีอะไรอีก ความสำคัญได้ไหมความสำคัญของประเพณี ใส่ไปได้ไหมคะ ใส่ได้ไหมลูก เราจะบอกภาคเหนือเนี่ยบอกความสำคัญได้ไหม
ได้
ครูเขียนย่อๆนะคะเขียนความสำคัญอย่างเดียว บอกอะไรได้อีก มีความสำคัญแล้วก็ต้องมีอะไร
ความเชื่อ
ความเชื่อ มีความเชื่อ มีอะไรอีก ประวัติได้ไหม ประวัติความเป็นมา มีอะไรได้อีก ความหมายได้ไหมลูก ความหมาย มีอะไรอีกไหมคะ ประเภท ประเภทของ วัฒนธรรม ภาคเหนือ สมมุติ เราจะบอกอีกอันนึงคือการอนุรักษ์ การอนุรักษ์วัฒนธรรมสมมุติเราได้หัวข้อย่อยเราคิดและเราหาข้อมูลมาแล้วและสิ่งที่เราจะต้องการ บอกไปในรายงานเชิงวิชาการนำเสนอให้คนอื่นทราบเนี่ยมีทั้งหมดเท่านี้1 2 3 4 5 6 7 8 8หัวข้อนี้ที่เราอยากนำเสนอให้คนอื่นเนี่ยรู้นะคะดังนั้นเราจะเอาไอ้หัวข้อย่อยเนี่ยนะคะทั้ง8หัวข้อเนี่ย มาทำการ เรียงลำดับความสำคัญเป็นโครงเรื่อง หนูจำไอ้หัวข้อย่อยนี้ไว้นะ นะคะหนูจำไอ้หัวข้อย่อยนี้ไว้นะลูกนะคะ ไอ้หัวข้อทั้งหมดที่ ครูเขียนไว้นี่ไว้นะว่ามีอะไรบ้างแล้วทีนี้หนูเอาไอ้ทั้งหมดเนี่ยมาเรียงลำดับความสำคัญสิคะว่า อันไหนควรขึ้นก่อนอันไหนเป็นหัวข้อที่เราจะต้องใส่ลงไปในรายงานเชิงวิชาการก่อนลูก หัวข้อไหนคะ อาหารวัฒนธรรมความสำคัญความเชื่อประวัติความหมายประเภทการอนุรักษ์เอาไหนก่อน
ประวัติ
ความหมาย
เอา ความหมายก่อนอ่ะแล้วแต่นะหนูเห็นไหนสำคัญหนูเขียนไปอ่ะอันแรกเลยเราเอาความหมายขึ้นก่อน อ่ะอันที่สองเอาอะไร มีความหมายแล้ว
ประวัติ
อะไรนะ
ประวัติ
อ่ะประวัติหนูเอาประวัตินะ
ประวัติ
ความหมาย ประวัติ ที่สามเอาอะไรดี มีความหมายแล้วประวัติแล้วเอาอะไรดี
ความสำคัญ
ความสำคัญ มีความสำคัญอันที่สี่ควรเป็นอะไรดีความสำคัญไปแล้ว ประเภทไหม อะไรลูก ติ๊กตอกติ๊กตอกความหมายแล้วประวัติแล้วความสำคัญแล้ว เหลือความเชื่ออาหารวัฒนธรรมความเชื่อประเภทและการอนุรักษ์ เอาอะไรดี
ประเภท
ประเภท มีประเภทนะคะประเภทไปแล้วตอนนี้เหลืออาหารวัฒนธรรมความเชื่อและการอนุรักษ์หนูคิดว่าไอ้อาหารวัฒนธรรมและความเชื่อนะมันจะควรจะเป็นหัวข้อย่อยหรือหัวข้อหลัก
ย่อย
ย่อยของอะไรลูก ย่อยของหัวข้อไหน ย่อยของหัวข้อประเภทไหม ใช่ไหม
ใช่
4.1 มีอาหาร มีอะไรอีกนะ
ความเชื่อและก็วัฒนธรรม
ความเชื่อ วัฒนธรรมนะคะไอ้พวกย่อยๆพวกนี้หนูสามารถไปจัดเรียงอีกทีหนึ่งนะว่าหนูจะเอาอะไรขึ้นก่อนนะคะ ต่อมาอันที่ห้าอันสุดท้ายก็จะเป็นอันนี้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วการอนุรักษ์ เห็นไหมถ้าหนู กำหนดหัวข้อย่อยได้ พอกำหนดหัวข้อย่อยแล้วหนูเอาไอ้หัวข้อย่อยเนี่ยมากำหนดโครงเรื่อง หนูจะได้นะหนูจะได้โครงเรื่องสำหรับ การทำรายงานเชิงวิชาการหนูจะได้หัวข้อ ในแต่ละหัวข้อนะคะแล้วหนูจะได้รายงานเชิงวิชาการที่มีเนื้อหาที่เป็นลำดับขั้นตอนไม่สเปะสปะไม่มั่ว นะหนูสามารถจัดเรียงระบบจัดเรียงความสำคัญของเนื้อหาได้โดยการเขียนโครงเรื่อง นะคะโดยการเขียนโครงเรื่องดังนั้นการเขียนโครงเรื่องเป็นส่วนที่สำคัญมากในการทำรายงานเชิงวิชาการหรือแม้กระทั่งงานเขียนต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรียงความอะไรอีกอะเรียงความ ย่อความต้องมีโครงเรื่องต้องมีการจัดเตรียมโครงเรื่องไว้นะคะ เนาะ การแต่งนิทานนิยายต่างๆต้องใช้การวางโครงเรื่องทั้งหมดดังนั้นการวางโครงเรื่องเป็นหัวใจสำคัญนะคะเป็นหัวใจสำคัญเลยอ่ะวันนี้เราจะหยุดกันแค่นี้ นะคะพอแค่นี้หนูทันที่ครูพูดไหมคะ ตามทันไหมลูก
ทันค่ะ
ทันอ่ะทบทวนก่อนนะทบทวนช่วยกันตอบแล้วก็จะพอเลยช่วยกันตอบว่า ขั้นแรกของการจะทำรายงานเชิงวิชาการได้ข้อที่หนึ่งคืออะไร เลือกอะไรลูก
เลือกหัวข้อ
เลือกหัวข้อเรื่องได้หัวข้อเรื่องแล้วจากนั้นไปทำอะไร
กำหนดจุดมุ่งหมายและขอบเขต
กำหนดจุดมุ่งหมายได้จุดมุ่งหมายแล้วไปหาขอบเขตนะคะสามได้ขอบเขตแล้วทำอะไร
ค้นคว้ารวบรวม
ค้นคว้ารวบรวมข้อมูลและสุดท้ายวิธีอะไรลูก
วางโครงเรื่อง
วางเรื่องนะคะหนูจะได้ขั้นตอนทั้งหมดของการทำรายงานเชิงวิชาการเนาะเรา ทำ4 step นี้ก่อนนะคะอ่ะจบสำหรับอันนี้นะเดี๋ยวการ ทำรายการเขียนรายงานเชิงวิชาการจะมีอีกเยอะเลยดูสไลด์เยอะมากนะคะ สไลด์จะเยอะมาก ดังนั้น นะ อันที่ให้ครูให้จดอันที่สอนไปวันนี้จดลงสมุดให้เรียบร้อยมันจะได้ไม่หมักหมมเนาะไม่เป็นดินพอกหางหมูนะคะ อ่ะเดี๋ยววันนี้เราพอแค่นี้รู้ว่าเรียนมันเหนื่อยเนาะอันนี้ครับกะไม่อยากจะสอนเยอะนะคะเดี๋ยวไม่ไหวกัน อ่ะโอเคมีใครจะถามอะไรไหมลูก มีใครจะถามอะไรไหม ถ้าไม่มีหัวหน้าบอกลูก
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
มีใครมาเพิ่มเปล่า